สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันพุธที่ 11 นะครับสิงหาคมแล้วนะครับในวันนี้มีฤกษ์งามยามดีหลากหลายอย่างนะฮะในเรื่องของการเปลี่ยนชื่อตั้งชื่อใหม่ตั้งเฟซหรือว่าตั้งออนไลน์ขายสินค้า วางสินค้าใหม่ๆรวมไปถึงเรื่องของการตั้งราคาสินค้าของตัวเองนะฮะหรือการคุยเจรจาเรื่องสำคัญล้อนนะครับอาจจะเป็น Product หรือสินค้าที่เราต้องการนะครับรวมไปถึงถ้าทำงานปกติทั่วไปวันนี้ก็เหมาะกับการคุยกับหัวหน้าหรือตั้งใจทำงานสิ่งใดจะสำเร็จในสิ่งนั้นนะครับบางคนอาจจะหาเช้ากินค่ำโดยทั่วไปนะครับวันนี้ก็เหมาะกับการหางานหาจ็อบรายได้พิเศษนะฮะหรือว่า อาจจะริเริ่มอะไรใหม่ๆนะครับแล้วก็บางคนก็อาจจะเอาของเข้าบ้านเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้านอธิษฐานจิตไหว้พระขอพรทำบุญทำได้หลากหลายอย่างเลยนะแล้วก็ปลูกต้นไม้นะครับแล้วก็ขายผลิตผลทางการเกษตรนะครับทำอะไรจะตัดก็เรียกว่าจะ ตกแต่งตัดนะครับหรือว่าเอาของไปขายอะไรก็ได้นะครับ นี่คือสิ่งที่ทำได้ครับวันนี้เรื่องของเลขมงคลนะครับมีดังนี้ฮะมีเลข5นะครับเลข1นะครับแล้วก็เลข2อีกเลขหนึ่งคือเลข8ครับเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกวันนี้คือเลข3นะครับแล้วก็สีที่ถูกโฉลกวันนี้นะฮะมีสีดำสีน้ำเงินนะครับสีเหลืองและอีกสีหนึ่งคือสีม่วงนะฮะส่วนสีที่ไม่ค่อยใช้คือสีชมพูนะฮะ แล้วก็โอเค วันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้เงินนิดนึงนะแล้วอุบัติภัยนะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องของท้องถนนหรือว่าภัยเรื่องฟืนไฟนะครับในช่วงนี้ไฟ ระเบิด การขนส่งการเดินทางประมาณนี้นะครับช่วงวัน2วันนี้ครับ โอเคนะฮะวันนี้มานัดฟังนัดสตอรี่กันดีกว่านะครับมีเรื่องหนึ่งน่าสนใจมากเวลาเราฟังพวก นิทานนิยายเนี่ยเราจะไม่ต้องแบบตั้งข้อสังเกตว่าทำไม ปากกามันพูดได้ทำไม โอ่งน้ำมันพุยได้อะไรประมาณนี้นะคือมันก็เป็นนิทานนิยายนะครับแต่ว่ามันมีบางเรื่องหรือว่ามีข้อคิดอะไรบางอย่างที่เราสามารถเอาไปใช้ได้ด้วยเช่นเดียวกันเนาะ วันนี้มีเรื่องของต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งเป็นต้นไม้ใหญ่นะครับแน่นอนว่านิทานนิยายต้นไม้มักจะพูดได้แล้วก็พูดได้จริงๆนะฮะมันมีต้นไม้ใหญ่ต้นนะครับที่มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งเขาชอบ ปีนป่ายเล่นตอนเด็กๆนะเขาจะปีนเล่นตลอดเวลามีความสุขมากนะฮะง่วงเขาก็นอนอยู่บนต้นไม้เพราะต้นมันใหญ่นะฮะกิ่งก้านมันใหญ่มีเนื้อที่บริเวณเยอะมากเลยข้างบนนะฮะเพราะฉะนั้น ก็คุยกันนะครับเหมือนกับ ตาปู่กับหลานอะไรประมาณนี้นะครับก็คุยกันครับแล้วก็ปรับสารทุกข์สุขดิบนะครับก็เล่าเรื่องพ่อแม่เด็กเนาะก็เล่าเรื่องอะไรต่างๆนานาก็เพลีย หรือว่าถูกใครดุมาก็มาเล่าให้ลุงต้นไม้เขาฟังนะครับ ลุงต้นไม้เขาก็ ปลอบแล้วก็ ให้นะครับผลผลิตหรือว่าผลไม้ให้ปีนหยิบเอาเลยนะครับก็กินอิ่มนอนหลับสบายนะครับเวลาผ่านไปนะครับ หลายปีเลยนะฮะก็ต้องเดินทางไปออกไปอยู่อีกเมือง อยู่ข้างๆนะครับโยกย้ายนะเด็กผู้ชายคนนี้นะฮะก็เลยโตเป็นหนุ่มแล้วนะครับก็กลับมา เยี่ยมนะครับบ้านแล้วก็เดินทางไปหาลุงต้นไม้นะครับลุงต้นไม้ก็จำได้นะก็บอกว่าปีนมา ขึ้นมาบนต้นไม้ก่อนมาปีนมาเล่นชั้นสิแล้วก็นี่มีผลไม้ให้กินเต็มเลยนะอร่อยกันเดี๋ยวก็มาคุยกันสนุกๆกันเหมือนเดิมเนาะนะฮะชายหนุ่มนะครับโตมาแล้วเขาก็บอกว่าไม่มีเวลามาเนี่ยก็เครียดกังวลหลากหลายอย่างฉันต้องการเงินมีเงินให้ฉันไหมฉันต้องการเงินไปสร้างชีวิตสร้างครอบครัวตอนนี้มันติดขัดตกงานนะฮะมีปัญหาหลากหลายอย่างเลยไม่สะดวกนะครับที่จะเล่นแล้วฉันก็โตแล้วไม่ต้องมาชวนฉันเล่นแล้วนี่อารมณ์นิสัยเขาเปลี่ยนไปนะเวลาโตขึ้นมานะฮะฉะนั้น ลุงต้นไม้เขาก็บอกว่า ฉันไม่มีหรอกเงินน่ะเป็นต้นไม้นะครับถ้าจะมีก็เป็นพวกผลไม้เต็มต้นเลยที่เคยกินนะอร่อยอร่อยนะก็ลองเด็ดไปขายสิประมาณนี้นะฮะ พ่อหนุ่มคนนี้ก็เลยเอาเลยครับชี้นำชี้โพงให้กระรอกก็เลยขนไปนะฮะหมดต้นเลยโกรนเลยนะฮะผลไม้เอาไปขายครับได้เงินดีใจนะครับ ก็หายไปเลยนะครับหลายปีกลับมานะครับก็บอกว่า แม่ เครียดอีกแล้วนะมาถึงเครียดทุกทีเลยนะลุงต้นไม้ถามเป็นไรหรือนะเขาบอกเขาอยากสร้างบ้านนะครับไม่มีบ้านนะเพราะฉะนั้น ฉันไม่มีเงินนะครับตัวนี้แล้วก็ไม่มีอะไรสักอย่างเลยนะเงินที่ขายอะไรตอนนู้นก็หมดเกลี้ยงตั้งแต่เดือนนั้นแล้วนะครับตั้งนานมาแล้วเนี่ยฉะนั้นช่วยอะไรได้บ้างนะ ลุงต้นไม้ก็บอกฉันไม่มีตังค์เหมือนกันก็มีแต่กิ่งก้านสาขาพวกนี้แหละนะก็ตัดไปที่ทำเป็นบ้านเป็นต้นไม้อะไรไปอันนี้ก็ช่วยได้เท่านี้นะครับก็เลยตัดซะนะฮะตัดซะ เกรียนเลยนะครับ เอาไปสร้างบ้านขนกลับไปสร้างบ้านนะครับ ลุงต้นไม้ก็ตากแดดตากฝนเยอะหน่อยเพราะว่าใบแล้วก็กิ่งก้านหายไปเยอะแล้วนะฮะพอสักพักหนึ่งนะฮะอีกหลายปีโหเงียบเลยครับกลับมาอีกทีนึงนะครับก็บอกว่าร้องห่มร้องไห้มานะครับเป็นผู้ใหญ่เต็มเป็นโตเต็มโตแล้วเป็นหนุ่มแล้วนะครับบอกว่า ทุกข์กังวลนะครับครอบครัว ก็เรียกหย่าร้างนะครับไม่อยู่แล้วฉันก็ไม่อยากอยู่กับชีวิตไม่มีชีวิตที่แบบมีความสุขเลยนะอยากจะหาเรือสักลำหนึ่งแล้วล่องนะครับทะเลไปไกลๆเลยไปอยู่ที่เกาะไหนสักเกาะหนึ่งเมืองไหนสักเมืองหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับจะปลีกวิเวกคือแบบไม่เอาละ ทำช่วยอะไรได้บ้างนะครับ เวลามันผ่านไปกิ่งมันก็เริ่มโตขึ้นนะสักระยะหนึ่งนะครับทาง ต้นไม้ลุงต้นไม้ก็บอกว่า เขาคงจะ โค่นของฉันแหละโค่นฉันไปเลยนะครับเอาต้นฉันไปเพราะว่ามันต้องใช้เรือแบบที่ ค่อนข้างเยอะแล้วก็ใหญ่นะครับในใช้ไม้เยอะนะครับเอาจริงๆเลยฮะก็โค่นจริงๆนะครับแล้วก็สร้างเป็นเรือแล้วก็ล่องหายไปเลยนะครับเหลือแต่ตอนะฮะกลายเป็นลุงต้นไม้เลยแต่ตอแล้วก็มีกิ่งอยู่กิ่งนึงนะฮะนึกออกภาพออกไหมฮะต้นไม้ใหญ่แล้วก็มีกิ่งน้อยๆนะครับกิ่งอ่อนๆที่มันทำให้ยังไม่ตายนะครับแล้วก็ รากมันก็ยังอยู่เพราะฉะนั้นก็อาศัยใบนะฮะจากกิ่งน้อยๆนี่แหละดูแล ลำต้นใหญ่ที่เหลือแต่ตอด้วยตัวเองนะครับตามลำพังนะครับ เวลาผ่านไปนะครับตอนจบมาแล้ว คราวนี้นะครับพ่อหนุ่มกลายเป็นหนุ่มใหญ่ที่ค่อนข้างจะอายุเยอะมากจนเข้าสู่ใกล้ๆจะวัยชราแล้วนะครับ ก็มาถึงนะครับเดินโซซัสโซเซมาเลยนะแล้วก็หน้าตาก็ มีริ้วรอยความชราก็ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วเขาก็มาบอกว่า เป็นไงบ้างนะครับถามลุงต้นไม้ลุงต้นไม้บอกว่าเราไม่เหลืออะไรนะตอนนี้ก็เหลือแต่ไอ้กิ่งอ่อนกิ่งอะไรที่มันโตได้เท่าที่เห็นนะฮะเหลือแต่กิ่งเล็กๆเล็กๆเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรให้แล้ว ทำอะไรได้บ้างหรือให้จะให้ช่วยอะไรหรืออะไรเงี้ยนะฮะ ทางพ่อหนุ่มตอนนี้เป็นหนุ่มใหญ่แล้วเขาก็บอกว่าไม่ต้องช่วยแล้ว ทุกอย่างเขา เข้าใจชีวิตหมดแล้วนะว่าเกิดแก่เจ็บตายนะครับมีพลัดพรากมีแยกจากมีเงินทรัพย์สินเงินทองแล้วมันก็หมดไปได้อะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เหลืออย่างเดียวคืออยาก หาที่พักนะครับอยากที่พักพิงนะฮะอยากหาเก้าอี้สักตัวหนึ่งนั่งเฉยๆนะครับไม่อยากได้อะไรละชีวิตพอละประมาณนี้นะครับคือเข้าใจปรงกับตกผลึกในชีวิตมาละนะครับเพราะว่าเจอทุกอย่างหมดเลย ลุงต้นไม้ก็บอกว่าก็มานี่สินั่งบนตอฉันสิ แล้วเดี๋ยวเล่าอะไรให้ฟังนะครับ เพราะฉะนั้น ลุงคนแก่เลยนะฮะก็นั่งนะฮะแล้วก็คุยกัน2คนนะครับกลายเป็นลุงที่เป็นมนุษย์กับลุงที่เป็นต้นไม้นะครับคุยทั่วๆไปนะครับเรื่องธรรมชาติง่ายๆสบายๆแล้วนะฮะ จบนะครับเขาบอกว่าเรื่องนี้เขาให้นึกถึงคุณพ่อคุณแม่คือต้นไม้ต้นนี้นะครับ คือช่วยทุกอย่างนะครับ พ่อแม่แต่ต้องบอกว่า หลายๆบ้านนะไม่ใช่ว่าทุกคน 100% นะครับเพราะมันไม่มีอะไรที่มัน 100% นะครับแต่ก็บอกว่าโดยรวมของพ่อแม่แล้วกันนะครับคือให้ทุกอย่างกับลูกได้ทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นข้าวของเงินทองทุกอย่างด้วยชีวิตของตัวเองนะครับแต่ก็ท้ายที่สุดนะครับมันก็มักจะมีเหตุอะไรที่ทำให้ท่านเสียใจตอนท้ายๆอยู่เสมออะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็อย่าให้รู้ว่าจริงๆความรักมันยิ่งใหญ่นะครับความรักที่มีแต่ให้ความรักที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่จะให้ลูกนะมันยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นก็ ใครที่เหนื่อยท้อล้าในวันนี้นะครับเดินซูซัสซูเซแล้วก็หาทางออกหาทางไปไม่เจอนะครับวันนี้ก็ลองนะฮะอาจจะกลับไปอยู่ที่บ้านนะแล้วก็ นั่งคุยกับคุณพ่อคุณแม่นะครับเหมือนตอไม้สักต้นหนึ่งนะครับไม่ใช่พ่อแม่เป็นต้นไม้หรือเป็นตอไม้นะเพียงแต่ว่าคล้ายๆกับเรื่องสักครู่นี้นะครับลองนั่งคุยหรือหาที่ชาร์จแบตนะครับกับคนที่รักเราที่สุดแล้วก็คนที่มีแต่ให้เราที่สุดนะครับเราจะสบายใจกับการสนทนากับคนคนนั้นนะครับลองดูเนาะโอเคฮะวันนี้มาเดี๋ยวดูดวง12ราศีดีกว่าครับชาวราศีมังกรกุมมีนะครับในช่วงวันนี้นะครับจะเป็นอย่างไรบ้างคนมังกรครับวันนี้วันพุธนะฮะซึ่งเข้ากลางสัปดาห์พอดีเลยก็ทำกิจทำการทำสิ่งใดก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับอาจจะมีอะไรที่มันหลุดตกหล่นเล็กๆน้อยๆหรือหลงลืมหรือมีใครทำให้เราหลุดหรืองานหลุดหรือพลาดประมาณนี้นะได้นะฉะนั้นช่วงวันนี้ครับวันนี้นะครับเริ่มที่ จะอีกวันหนึ่งนะครับเดี๋ยววันพฤหัสนะครับก็จะเริ่มฟื้นๆอะไรหลายๆอย่างที่มันติดติดขัดขัดมันก็จะเริ่มเห็นแสงสว่างเพิ่มมากขึ้นบ้างแล้วนะฮะฉะนั้นช่วงนี้นะครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังในวันนี้เลยนะครับคือพยายามมีสติดีๆแล้วก็ ดูว่าอะไรควรทำก่อนหลังดูว่าอะไรควรที่จะรีบเร่งประมาณนี้นะ แล้วก็ทำตามหน้าที่ที่เราต้องทำให้ดีที่สุดนะครับแค่นี้จริงๆนะวันนี้ฟังเหมือนง่ายนะครับแต่จริงๆก็ยากเพราะว่าบางทีมีสิ่งเร้าที่ทำให้เราต้องไปคิดที่ต้องไปแก้ที่ต้องไปดูที่ต้องไปเล่นที่ต้องไปทำก่อนคือมันมีอะไรที่มันรบกวนสมาธินะครับในเรื่องงานหรือว่าในแผนงานของเรานะครับเป็นระยะระยะฉะนั้นวันนี้ก็ ทำตามหน้าที่แล้วก็ระมัดระวังแล้วก็ระวังหลุดแล้วก็ระวังคนที่ทำงานร่วมด้วยนะครับจะทำให้เราเหนื่อยเพิ่มขึ้นหรือว่าผิดพลาดและทำให้เราต้องแก้ปัญหานี่แค่นี้เองนะวันนี้นะในเรื่องงานนะครับ แล้วก็เรื่องของการเงินบ้างนะครับในช่วงวันนี้ค่าใช้จ่ายมันคงเป็นเรื่องของการกินนะครับกินกินแล้วก็ซื้อของกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆอะไรบางอย่างเอาจริงๆวันนี้นะครับเป็นวันที่ ไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่นนะครับในเรื่องร้ายมันก็ไม่ร้ายมากดีมันก็ไม่มีอะไรดีมากนะฮะคือมันก็กลางๆฉะนั้นวันนี้ก็เหมาะกับการหนึ่งระวังดีๆในสิ่งที่เราทำข้อ2ค่าใช้จ่ายนะครับหมุนเงินตามปกติหมุนเงินรอดพ้นวิกฤตอยู่แล้วใครที่เครียดนะแล้วก็ข้อ3สิ่งที่ควรทำแล้วนะฮะพอมีเวลาบ้างไหมก็ทำอะไรที่มันสนุกทำอะไรที่มันคลายเครียดทำอะไรที่มัน ทำแล้วมันมีความสุขนะครับ เราเรียกว่าเหมือนการรักษาสมดุลบ้างช่วงที่ผ่านมาจะเครียดวิตกกังวลสมองตึงๆนะครับมาสักระยะหนึ่งละฉะนั้น ช่วงวันนี้เหมาะกับการทำอะไรที่มันสบายกายใจรีแลกซ์นะครับทำให้ชาร์จแบตเหมือนกับทำอะไรที่เราทำแล้วมีความสุขมันเป็นการชาร์จแบตนะครับที่ดีฉะนั้นวันนี้เหมาะกับการหาเวลาทำส่วนนี้บ้างก็ดีนะครับคุณอยู่กับอะไรแล้วมีความสุขก็จงอยู่กับสิ่งนั้นจงอยู่กับคนคนนั้นจงทำกิจกรรมบางอย่างกับเขาผู้นั้นอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับช่วงนี้ระวังเรื่องของการปวดหลังนะครับแล้วก็ระวังเป็นหวัดนะครับวันนี้ระวังเรื่องการหลับนอนให้ดีๆแล้วก็อุณหภูมินะครับทำให้ป่วยได้ง่ายรวมไปถึงเรื่องของการปวดหลังคอบ่าไหล่นะครับวันนี้ก็พยายามยืดเส้นยืดสายอย่านั่งทำอะไรนานเกินนะฮะแล้วก็ความรักในช่วงนี้ทั้งคนโสดและคนไม่โสดนะครับยังพอต้องระวังอย่างนะระวังแบบทะเลาะเล็กๆน้อยๆอะไรต่อกันได้นะครับฉะนั้นวันนี้ก็ต้อง save วาจา save คำพูดแล้วก็ save อารมณ์ด้วยอย่าคิดมากแล้วก็อย่าคิดอะไรแบบเรื่อยเปื่อยไปไกลนะครับไม่ต้องคิดว่าเขาต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ทำไม เขาทำอย่างนั้นทำไมเขาพูดแบบนี้ไม่ต้องทำไมครับวันนี้ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับอะไรที่คิดแล้วทุกข์เอาไว้ก่อนเนาะต่อมาครับคนราศีกุมนะฮะในช่วงวันนี้พื้นดวงการทำกิจกรรมนะครับใดๆก็ตามมีเกณฑ์สำเร็จนะฮะวันนี้ถ้าคุณมีเป้าหมายที่จะทำอะไรให้สำเร็จวันนี้จะสำเร็จถ้าคุณมีเป้าหมายที่จะทำอะไรที่เราอยากทำนะครับจงทำถ้าคุณมีเป้าหมายที่คุณจะทำเพื่ออะไรใครทำเลยนะครับฉะนั้นวันนี้มีก็เรียกว่าเข้าใกล้เป้าหมายในสิ่งที่เราต้องการนะครับเป็นอย่างดีข้อดีข้อหนึ่งนะครับคนราศีกุมคือคุยเรื่องเงินงานความรักวันนี้เด่น ดีมากด้วยแล้วก็อุปสรรควันนี้คือผู้ใหญ่หรือคนที่สูงอายุหรือคนที่ตำแหน่งสูงกว่าเขาอาจจะทำบางเรื่องหรือพูดบางเรื่องให้เราแบบสะเทือนอารมณ์สะเทือนใจอยู่บ้างหรือว่าหงุดหงิดในคำสั่งบางเรื่องอยู่บ้างนะครับอย่าไปซีเรียสครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรตามน้ำได้ช่วงนี้พยายามตามน้ำไปก่อนในเรื่องที่ถูกต้องนะอะไรไม่ถูกต้องอันนี้ไม่ได้นะครับแล้วก็ประการต่อมาในเรื่องของ ความรักนะครับในช่วงนี้มุมดาวเนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่โสดนะฮะพบเจอคนที่เราอยากได้อยากเจออยากได้คุยกับเขาไม่ใช่อยากได้เขาอย่างเดียวนะเพราะฉะนั้นก็พยายาม พูดดีๆนะครับวันนี้พยายามระงับอารมณ์แล้วก็ไม่ต้องรีบ speed ไม่ต้องเร่งนะครับคนบางคนแบบอยากมีคู่แล้วก็วันไหนที่เป็นวันดีเขาชาร์จเลยนะเขาคุยเขาลุกนะฮะมีบางคนเขาบอกเล่ามาว่าเขาว่าโอเควันนี้วันดี เขารุกเต็มที่เลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็แล้วก็ได้ผลด้วยเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวัง ระยะห่างนิดนึงแล้วกันเนาะต้องบอกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ต่อมาคนที่มีแฟนนะฮะในช่วงวันนี้พื้นดวงแฟนวันนี้ระวังคำพูดเขา อาจจะหงุดหงิดกับอะไรบางอย่างอยู่แล้วมาลงที่เราหรือว่าพูดแข็งๆหรือพูดแบบจืดๆก็ได้นะแล้วแต่ว่าเราจะรู้สึกยังไงนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วต้องอย่าซีเรียสกับคำพูดวาจาบางอย่างเขามันมีโอกาสที่ขัดแย้งหรือคุยแล้วหงุดหงิดบางเรื่องต่อกันบ้างนะครับแต่ว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ต้องกังวลแล้วก็ประการต่อมาในช่วงนี้พื้นดวง เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับต้องระวังภูมิแพ้ข้อ2คือจุกเสียดแน่นท้องข้อ3คือระวังน้ำหนักตัวนะครับวันนี้มีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะครับระวังการออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาหรือทำอะไรที่มันเสี่ยงๆมันจะเจ็บตัวได้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องรถมันจะเริ่มหมุนหมุนเข้ามานะครับระวังเรื่องค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องรถหน่อยนะโอเคนะครับใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงวันนี้อยู่ใกล้ชิดเขาดีมากเขาจะช่วยชาร์จแบตให้กับเราได้เป็นอย่างดีด้วยครับโอเคต่อมาราศีมีนนะครับราศีปลานะฮะมันเป็นปลาจริงๆคนราศีมีนเนี่ย เอามักจะ เขาเรียกเกิดที่หนึ่งไปเจริญรุ่งเรืองอีกที่หนึ่งนะครับหรือว่าไปสร้างความเจริญอีกที่หนึ่งก็ได้มักจะไม่ค่อยเกิดมาแล้วก็อยู่ในจังหวัดของตัวเองแล้วก็เจริญรุ่งเรืองนะครับยาวๆอยู่ที่นั่นนะครับมันก็มีนะแต่ว่ามันมีส่วนน้อยนะครับบางคนก็ทำแบบนี้ก็ได้แล้วแต่ดวงคนด้วยแต่โดยรวมแล้วมันเหมือนปลาที่ว่ายเสาะไปหาแหล่งน้ำใหม่ๆไปเรื่อยนะครับแหล่งน้ำใหม่แหล่งน้ำใหญ่ตามขนาดของตัวฉะนั้นนะครับในช่วงวันนี้อาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรก็จุกกระจิกเล็กๆน้อยๆในเรื่องของหน้าที่การงานเข้ามาได้บ้างอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ ที่เขาเรียกว่าที่อยู่อาศัยหรือว่าสถานที่ทำงานหรือว่าอาจจะเป็นโปรเจกต์งานนะครับมีดวงเขาเรียกว่ากำลังจะเปลี่ยนแหล่งน้ำของตัวเองแหล่งน้ำนี้ที่นี้อาจจะเป็นที่อยู่อาศัยหรือว่าอาจจะเป็นที่ทำงานก็ได้หรืออยากจะหาจ็อบพิเศษก็ได้นะครับมาเริ่มอึดอัดกับสถานการณ์สถานภาพที่เป็นอยู่ในช่วงนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าค่อนข้างตึงๆเครียดๆอยู่บ้างนะครับเพราะฉะนั้นช่วงวันนี้พยายามสงบสติอารมณ์ข้อที่2อะไรทำได้ควรทำข้อที่3อย่าไปกังวลอนาคตที่ไกลเกินข้อที่4วันนี้ระวังคนผิดนัดผิดสัญญาผิดคำพูดข้อที่5วันนี้พยายามขยันทำงานในส่วนที่เราทำได้หรือตามหน้าที่ของเราให้เต็มที่ข้อต่อมาคือเรื่องของความรักในช่วงนี้แฟนนะครับใครที่โสดนะในช่วงนี้ต้องระมัดระวังคุยกับใคร1ระวังทะเลาะข้อ2ระวังเขาหลอกเอาข้อ3รอไปหลอกเขาข้อ4ก็แล้วแต่อะไรสักอย่างนะแต่ว่ามันวันนี้ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับในเรื่องความรักนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้คุยกลางๆแล้วกันถ้าใครที่แบบ กำลังคุยกับใครอยู่นะครับอย่าไป คุยนานนะวันนี้อย่าคุยนานคุยสั้นๆทั่วๆไปพอแล้วก็แยกย้ายกันไปทำกิจกรรมอะไรของตัวเองไปนะครับแล้วก็ใครที่มีคู่มีแฟนนะครับในช่วงวันนี้ระวังสุขภาพของแฟนด้วยนะฮะเขาอาจจะป่วยเขาอาจจะมีเรื่องเจ็บตัวเขาอาจจะมีเรื่องแบบไม่สบายกายใจนะครับเพราะฉะนั้นบางอย่างปลอบใจหรือว่าปลอบขวัญเขาได้ก็จะดีช่วงนี้มันมีมุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ การเดินทางระยะสั้นๆนะครับก็ต้องระมัดระวังนิดนึงอาจจะมีลงเจ็บเนื้อเจ็บตัวหรือว่าใช้เงินเยอะนะฮะค่าใช้จ่ายวันนี้ค่าใช้จ่ายแบบ ที่เราไม่คาดคิดเข้ามาฉะนั้นสิ่งที่ทำได้วันนี้1ระวังเรื่องเงินงานความรักสุขภาพ4อย่างเลย แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับอาจจะเป็นแค่แบบกวนอารมณ์เล็กๆหรือว่าแก้ปัญหากระจุกกระจิกมากหน่อยนะครับแต่ไม่ใช่เจอเรื่องใหญ่ๆเจอเรื่องร้ายๆหนักๆเพียงแต่ว่ามันมีเรื่องให้แก้ปัญหาแทบทุกเรื่องมาพร้อมๆกันนะครับแล้วคุณจะแก้ได้ข้อดีคือคุณแก้ได้หรือไหวพริบดียังมีฝีมืออยู่ครับไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวว่าขาดความมั่นใจเขาเรียกว่าความมั่นใจหรือถึงเวลามันมีวิธีแก้ของมันได้อยู่เสมอนะครับคนราศีมีเก่งอยู่แล้วในเรื่องนี้แล้วก็สุขภาพร่างกายอย่างนึงระวังเรื่องของน้ำหนักตัวด้วยนะครับ อันนี้ เผลอนิดนึงขึ้นปืดเลยนะครับระวังนิดนึงแล้วกันนะโอเคเนาะมาดูบทสรุปครับในคนราศีมังกรครับวันนี้ต้องทำกิจกรรมอะไรทำตามหน้าที่ของเราอย่าออกตัวแรงระวังของหายของพังระวังอารมณ์สวิงหรือว่าแบบเครียดกังวลหรือว่าอยากนู่นอยากนี่คือมันคิดมากฟุ้งซ่านนะครับวันนี้พยายามอย่าคิดอะไรเกินหน้าที่ของเราอย่าเพิ่งไปทำอะไรเกินตัวเรานะครับ วันนี้ทำตามหน้าที่ของเราพอละแล้วก็ทำอะไรที่มันมีความสุขสนุกถ้ามีเวลานะมันจะได้เป็นการชาร์จแบตให้กับตัวเองจะได้วิ่งยาวๆได้นะครับแล้วก็เสน่ห์คนราศีมังกรวันนี้อยู่ที่เสื้อผ้าสี เอาเรียกว่าตัวสบายๆดีกว่านะครับวันนี้คุณจะใส่เสื้อชุดทำงานแบบสบายๆนะครับในแบบฉบับของเราประมาณนี้ดีกว่านะอย่าให้อึดอัดแล้วกันนะฮะแล้วเสน่ห์คนราศีกุมนะครับวันนี้อยู่ที่เสื้อผ้าเช่นเดียวกันเนาะเสื้อผ้ากับเรื่องของดวงตาฉะนั้นเสื้อผ้าสีสันขอสดใสเข้าไว้เนาะแล้วก็ดวงตาวันนี้เอาส่องกระจกดูดีๆครับขอให้มีพลังนะครับแล้วก็ทำตาให้มันดูแบบมีความหวังนะฮะมันจะได้ดึงดูดสิ่งดีๆแล้วก็โชคลาภเงินทองเข้ามาได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ในกิจกรรมเรื่องการงานในวันนี้มีความคืบหน้าที่ไวขึ้นดีขึ้นแต่ต้องระวังผู้ใหญ่ที่เขาป่วยคนที่เรารู้จักป่วยไข้ไม่สบายหรือว่าโควิดเข้ามาใกล้ตัวเราเข้าไปทุกทีแล้วเพราะฉะนั้นต้องระวังตัวเราแล้วก็คนในครอบครัวเตือนเขาด้วยเนาะ แล้วก็ต่อมานะครับเสน่ห์คนราศีนะครับมีนนะฮะในช่วงวันนี้เอานี้ก็อยู่ที่ เสื้อผ้าลายดอกลายทางลายสกอตลายคือไม่เรียบนะครับวันนี้เหมาะแบบนั้นนะแล้วก็ จะสีเป็นมงคลด้วยก็ยิ่งดีนะครับและอีกอย่างคือวันนี้เสน่ห์ที่ปากด้วยนะฉะนั้นยิ้มแย้มแจ่มใสหาหน้ากากสีสันสดใสหรือหน้ากากที่เราใส่แล้วถนัดที่สุดเอามาใช้นั่นเองนะครับโอเคผมลงดวงนะครับอีก4ราศีนะครับดวงครึ่งเดือนหลังของสิงหานะครับน่าสนใจมากเพราะว่าตอนนี้โควิดสถานการณ์มันเริ่มที่จะพีคไปเรื่อยๆนะครับตามคำพยากรณ์ที่บอกไว้ล่วงหน้ามานะครับไว้แล้วเพราะฉะนั้นช่วงนี้คนต้องระมัดระวังกายใจของตัวเองดีๆนะแล้วก็ช่วงนี้นะครับใครที่อยากจะรู้ว่าดวงแฟนดวงคุณพ่อคุณแม่ของเราเป็นอย่างไรนะฮะเพราะลงไป4ราศีเดี๋ยวจะลงมาละ4ราศีในช่วงนี้ แล้วก็สามารถดูแทนลูกเราก็ได้นะครับหลายคนส่องดวงแทนลูกแทนแฟนของเราเพื่อที่จะรู้ว่าอ๋อแฟนเราช่วงนี้อารมณ์แบบนี้นะคิดเครียดเพราะงานเนาะไม่ใช่เครียดเพราะเรื่องอะไรนะอะไรเงี้ยนะครับฉะนั้นก็จะได้เข้าใจกันแล้วกันเนาะโอเคฮะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับคืนนี้นอนหลับฝันดีพรุ่งนี้เช้าตื่นมาสดชื่นแจ่มใสกิจกรรมสิ่งใดที่ต้องทำให้เสร็จหรือว่าต้องทำให้มัน หรือรอผลอะไรดีๆในวันพุธนี้นะครับก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนาครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ